ทดลองฟังกับ Amarinbooks พอดแคสต์
หนักแค่ไหนก็ไหวถ้าใจแข็งแรง วิธีรับมือกับทุกวิกฤตด้วยการดึงบางส่วนของชีวิตกลับมาควบคุมด้วยตนเองให้ได้อีกครั้ง นายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ บทที่หนึ่ง ก้าวผ่านทุกวิกฤตชีวิตด้วยทักษะชีวิตที่ดี ชีวิตที่เตรียมพร้อมไม่ประมาทคือชีวิตที่มีทักษะที่ดีตั้งแต่แรกเริ่มมิใช่ว่าไม่มีวิชาฝีมืออะไรเลย พอเกิดวิกฤตทีก็เซไม่เป็นกระบวน ทักษะที่ควรเตรียมไว้ก่อนคือทักษะชีวิตและทักษะเรียนรู้ ทักษะชีวิตไม่ได้หมายถึงเก่งดีมีศีลธรรม แต่หมายถึงความสามารถในการตัดสินใจและยอมรับผล ด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าคนเราตัดสินใจผิดได้เป็นเรื่องธรรมดา แต่จะไม่ธรรมดาเมื่อเราไม่ยอมรับผลแล้วปรับปรุง ถ้าไม่อยากตัดสินใจผิดบ่อยนักก็ควรมีทักษะเรียนรู้ทักษะเรียนรู้ที่ดีเกิดควบคู่กับ อี เอฟ Executive Function ที่ดี นั่นคือกำหนดเป้าหมายให้ถูกแล้วไปให้ถึง มีระเบิดลงตรงหน้า เราควรวิ่งไปทางไหน แก้วิกฤตชีวิตต้องรู้จักตัดสินใจ เมื่อชีวิตพบวิกฤตย่อมต้องการทักษะชีวิตที่ดี แล้วทักษะชีวิตที่ไม่ดีเป็นอย่างไร ผู้ป่วยจิตเวชที่ไปโรงพยาบาล หากไม่นับเรื่องป่วยด้วยโรคจิตเวชร้ายแรงแล้ว เราจะพบรูปแบบพฤติกรรมที่ซ้ำอยู่ สองสาม ลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งคือ อะไรก็ไม่ทำ เรื่องอะไรก็ไม่ทำนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องขี้เกียจหรือเรื่องเฉยชา ซึ่งมีได้หลายสาเหตุ เช่น เขาถูกพ่อแม่เลี้ยงมาให้เป็นแบบนี้เอง หรือเพราะป่วยด้วยโรคซึมเศร้าทำให้ดูเฉยชา ชาชา ไม่ทำอะไรและไม่เอาอะไรการใช้กัญชานานๆก็เป็นได้ อะไรก็ไม่ทำในที่นี้หมายถึง เป็นคนไม่ตัดสินใจอะไร ไปจนถึงไม่กล้าตัดสินใจอะไร ซ้ายไม่ไป ขวาไม่ไป หน้าไม่ไป หลังไม่ไป เอาแต่นั่งร้องไห้ตรงกลางสี่แยกไม่ไปไหน ถูกสามีทำร้ายทุกคืนก็ไม่ตัดสินใจอะไร ถูกเจ้านายละเมิดทุกวันก็ไม่ตัดสินใจทำอะไร แต่ก็นั่งร้องไห้ได้ทุกคืนทุกวัน อันนี้เป็นการยกตัวอย่างสุดโต่งซึ่งมีอยู่จริงแต่เราก็พบคนที่มีลักษณะเช่นนี้บ่อยมาก เช่น มีปัญหาในชีวิตสมรสแทบจะทุกเรื่องทุกวัน เป็นบ้านที่ไม่มีความสุข ทะเลาะกันตบตีกันให้ลูกเห็นอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ไม่ทำอะไรเพื่อแก้ปัญหา ไม่อยากเลิก กลัวลูกมีปัญหา ไม่อยากคุยดีๆ เพราะเคยคุยดีๆมาแล้ว ที่ทำงานถูกใช้งานมากเกินค่าจ้างไปมาก ถูกกลั่นแกล้งรังแกและไม่ได้รับความดีความชอบ ไม่พอใจและเก็บกดเรื่องความไม่ยุติธรรมมากมายหลายเรื่องทะเลาะกับลูกค้าหรือผู้มารับบริการได้ทุกวัน แต่ก็ทนอยู่ไปเรื่อยๆ โดยไม่พยายามทำอะไร ไม่อยากเปลี่ยนงาน ไม่กล้าเปลี่ยนงาน กลัวหางานใหม่ไม่ได้ คนลักษณะนี้มักมีข้ออ้าง เรียกว่า rationalization อ้างนั่นอ้างนี่ว่าเป็นเหตุสุดวิสัย เราไม่สามารถทำอะไรได้ ที่เป็นอยู่นี้ก็ดีแล้ว สามีให้เงินใช้ เจ้านายไม่ไล่ออกก็ทนอยู่ไปเพื่อเงิน แต่ชีวิตส่วนตัวย่ำแย่ ลูกๆแตกกระเจิงไปคนละทางสองทาง หาความสุขความเจริญให้แก่ชีวิตได้ยาก แต่งงานแล้วอายุจะสี่สิบแล้ว ย้ายมาอยู่บ้านพ่อแม่ เอาหลานมาให้ท่านช่วยเลี้ยง เกิดปัญหาระหว่างพ่อแม่เรากับคู่สมรสมากมายหลายข้อ เด็กๆเติบโตไร้ทิศทาง คู่สมรสไม่มีความสุข พ่อแม่เราก็ไม่มีความสุข แต่ไม่คิดจะทำอะไร อ้างว่าพ่อแม่คิดถึงหลาน ทำทุกอย่างวันนี้เพื่อพ่อแม่ ไม่ดูว่าอะไรอะไรจะเสียหายมากมายขึ้นเรื่อยๆกับทุกฝ่ายรวมทั้งเด็ก หลายครั้งที่พ่อแม่ขอให้ออกจากบ้านไปเสียทีก็ไม่ได้ยิน คู่สมรสขอให้ย้ายออกไปสร้างบ้านอยู่ใหม่ เป็นหนี้เป็นสินก็มาช่วยกันผ่อนชำระก็ไม่ได้ยินอีก กลายเป็นคนตาบอดหูหนวกทั้งที่หูดีตาดี นี่เป็นลักษณะหนึ่งของทักษะชีวิตที่ไม่ดี คือไม่ตัดสินใจ คนบางคนเวลาพบวิกฤตจะเฉยมาก เรียกว่า passive ตั้งรับเท่านั้น ไม่ทำตัวเป็นฝ่ายรุก เรียกว่า proactive คือรุกตั้งแต่ไก่โห่ แก้วิกฤตชีวิตต้องรู้จักยอมรับผล ลักษณะที่สองคือ ตัดสินใจไปแล้วแต่ไม่ยอมรับผลที่เกิดขึ้น คนเราควรกล้าตัดสินใจไม่ใช่จมปลักอยู่กับที่ จะซ้ายขวาหน้าหลังก็เลือกเอาสักทาง แต่มีข้อแม้ว่าเมื่อเลือกแล้วต้องยอมรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เรียกว่า accountability เพราะเราเองคือผู้ตัดสินใจ ผู้ป่วยจิตเวชลักษณะที่สองที่พบบ่อยคือ คอยแต่จะโทษคนอื่นอยู่เสมอ โทษคู่สมรส โทษพ่อแม่ โทษพี่น้อง โทษเพื่อนร่วมงาน โทษลูกน้อง โทษทุกคนรอบตัวเอาไว้ก่อนทั้งที่ตนเองเป็นคนตัดสินใจและเป็นคนทำ ประเด็นสำคัญคือเป็นคนทำ คู่สมรสยุให้ผ่อนบ้าน ทำไปไม่สำเร็จ โทษคู่สมรสว่ายุ แต่ที่จริงแล้วตอนลงนามในสัญญากู้เงิน เราร่วมลงนามด้วยนาทีสุดท้ายคนที่ร่วมรับผิดรับชอบคือเรา ทักษะชีวิตระดับที่ยอมรับผิดแม้เราจะไม่ได้ผิดเป็นเรื่องยากต่อการเข้าใจและยากต่อการทำ ยกตัวอย่างความผิดพลาดในโรงพยาบาล เป็นความผิดพลาดที่พบได้เสมอ แม้ว่าหลายครั้งบุคลากรทุกคนจะทำงานดีที่สุดแล้ว แต่ญาติผู้ป่วยไม่พอใจ หรือผู้ป่วยเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ หากทุกคนมีทักษะชีวิตไม่ดีก็จะพูดพร้อมกันว่า แผนกของฉันทำดีแล้ว ความผิดพลาดเป็นของคนอื่น ทักษะชีวิตที่ดีกว่าจะมองภาพรวมขององค์กร แล้ววางเรื่องใครผิดเอาไว้ก่อน ใครผิดก็ช่าง ใครทำก็ช่าง คนแก้ไขคือเรา จะด่าคนผิดไปพลางๆก็ได้ แต่คนแก้ไขคือเราอยู่ดี ไม่เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ และไม่งอมืองอเท้า คนจำนวนมากตกอยู่ในกับดักนี้ นั่นคือคอยแต่จะโทษผู้อื่นแต่ไม่ประเมินตนเอง มีบ้านบางคนก็ชอบโทษตนเองอยู่เสมอ แล้วก็ติดขัดตกหล่มไม่ไปไหนอยู่ดี เราไม่อยากให้ใครก็ตามเอาแต่โทษตัวเองด้วยเช่นกัน เพราะทำให้ชีวิตติดอยู่กับที่ เวลาพบวิกฤต เราอยู่กับที่สักพักได้เพื่อพักผ่อน แต่เมื่อสมควรแก่เวลาแล้วต้องตัดสินใจ ยอมรับผลแล้วตัดสินใจอีก แล้วยอมรับผลแล้วตัดสินใจอีก แล้วยอมรับผล ชีวิตจึงจะไปข้างหน้าได้ การจะไปข้างหน้าได้ก็ต่อเมื่อรู้ว่าข้างหน้าคืออะไร นั่นคือมี อี เอฟ ดี พอที่จะเห็นเป้าหมาย ซึ่งแท้จริงแล้วทักษะชีวิตก็เป็นความสามารถของสมองส่วนที่เรียกว่า Executive Function หรือ อี เอฟ คือความสามารถที่จะมองเห็นและกำหนดเป้าหมาย แก้วิกฤตชีวิตต้องรู้จักกินแล้วก็นอน ช่วงเวลาวิกฤต จะว่าไปเราก็คุมอะไรหลายอย่างไม่ได้อยู่แล้ว คุมแผ่นดินไหวไม่ได้ คุมโรคระบาดไม่ได้ นอกจากไม่ได้แล้ว เรายังถูกโรคระบาดคุม หรือถูกนโยบายและคำสั่งของหน่วยควบคุมโรคคุม เช่น ห้ามออกจากบ้านเป็นต้น ในชีวิตที่ถูกรัดรึง มัดมือมัดเท้า จิตใจแตกกระเจิง สิ่งที่เราควรควบคุมได้คือใจ แต่ทักษะการคุมใจไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ผ่านการฝึกเจริญสติมาก่อนเลย จู่ๆไปบอกให้กำหนดลมหายใจจะบ้าเอาง่ายๆ การคุมใจไม่มีทางลัด ควรทำไปตามลำดับชั้น คือทานศีลภาวนา แต่นี่ไม่ใช่หนังสือสอนศาสนา ขออนุญาตข้ามไป ภายใต้การรัดรึงและผูกมัดเราทำได้สองอย่างคือ กินแล้วนอน ไม่ใช่เพื่อให้อิ่มและได้พัก แต่มีเรื่องสำคัญกว่านั้นอีก คือเป็นสองเรื่องง่ายๆที่เราควบคุมได้ ชีวิตที่ยุ่งเหยิงปานใดจนเรารู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายตั้งรับ เรารุกกลับได้สองข้อ เราควรทำได้สองข้อคือกินและนอน จะเห็นว่าเราสามารถคุมได้ตั้งสี่เรื่องแล้ว คือกินข้าวเช้า กินข้าวเที่ยง กินข้าวเย็น แล้วนอนตอนกลางคืน อย่าฝืนไม่กินและอย่าฝืนไม่นอน คุมได้สี่เรื่องนี้คือจังหวะชีวิต ริทึม ชีวิตจะนิ่งขึ้นและจะสว่างวาบได้เอง ไม่เชื่อก็ได้ แต่ชวนให้ลองทำ เมื่อได้สี่จังหวะหลักนี้ รับรองท่านจะมองหาจังหวะที่ห้าได้เอง นั่นคือออกกำลังกาย หาเวลาทำทุกวันอย่างน้อย สามสิบ นาที อย่างมาก หกสิบ นาที อย่ามากเวอร์ มันจะเบื่อเร็ว เราต้องการจังหวะชีวิตที่สม่ำเสมอมากกว่าอย่างอื่น อีกครั้งหนึ่งจิตใจที่ดีวางอยู่บนร่างกายที่ดี เมื่อกินนอนแล้วออกกำลังกายจิตใจจะดีได้เอง การเจริญสติหรือภาวนาเป็นเครื่องมือที่ดี แต่ไม่เหมาะกับทุกคน ในภาวะวิกฤตก็อาจจะทำได้ยาก สิ่งปรักหักพังรอบด้านเพราะแผ่นดินไหว โคลนถล่ม น้ำท่วมหรือสึนามิ เมืองเงียบร้างน่ากลัวเพราะโรคระบาดและการปิดเมือง เงินทองในบ้านร่อยหรอลงทุกขณะแล้ว ยังไม่สามารถออกไปทำงานหรือหางานได้ เหล่านี้จะทำให้การเจริญสติและภาวนาเป็นเรื่องยาก และอาจจะมีข้อห้ามสำหรับบางคน แต่การกินนอนและออกกำลังกายไม่มีข้อห้ามสำหรับใครเลย เป็นโรคหัวใจก็ยืนแกว่งแขนเบาๆได้ เป้าหมายระยะยาวยังมืดมน เป้าหมายระยะสั้นก็มืดมน เรามี อี เอฟ ดี เรากำหนดเป้าหมายสั้นยิ่งยวด ultra short คือกินให้อิ่ม นอนให้หายเมื่อย และออกกำลังกายสม่ำเสมอ ถ้ามีอุปสรรคแต่เรามี อี เอฟ ดี เราก็จะฝ่าฟันอุปสรรคไปกินไปนอนและลุกขึ้นออกกำลังกายให้จงได้ เมื่อได้เป้าหมายระยะสั้นยิ่งยวดแล้ว สมองส่วนหน้าจะสอดสายสายตามองหาเป้าหมายระยะต่อไปให้เอง ไม่ต้องใช้ตาไม่ต้องใช้ใจ ใช้สมองล้วนๆ ที่ดีมากคือสมองจะทำเอง
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ